หวัดดีค่ะ หนูชื่อนิดนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้หนูมีสามีแล้วค่ะ ตั้งแต่หนูเรียนจบที่มหาลัย ก็เริ่มหางานทำ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอด หนูเลยถูกชะตากับหัวหน้างานที่ทำงานเข้าค่ะ ทำให้เขาขอหนูแต่งงานหลังจากที่เราคบกันเกือบหนึ่งปีเต็ม สิ่งที่หนูตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นก็เพราะว่าความมั่นคงของเงินเดือน แล้วก็หน้าที่การงานของเขา และเราสองคนก็คงจะไปตลอดรอดฝั่งได้สักที เพราะพี่ออฟนั้นอายุมากกว่าหนูเกือบเจ็ดปีค่ะ พี่เขาเป็นคนที่สุภาพบุรุษมากๆ เอาใจใส่หนูเก่งมากๆ และหนูก็เป็นแฟนคนแรกของเขา และก็เป็นเมียคนแรกของเขาด้วยค่ะ และก็หวังว่าจะเป็นคนเดียวนะคะ เราสองคนแต่งงานอยู่กินด้วยกันมาก็เกือบสองเดือนเต็มๆ สิ่งที่หนูได้เห็นชัดนั่นก็คือพี่ออฟมีความรับผิดชอบมากๆ ข้าวใหม่ปลามันมันยังหอมกลุ่นอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เราสองคนย้ายมาอยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านของเขาที่ซื้อเอาไว้และก็ยังผ่อนอยู่เลยค่ะ พี่ออฟมีน้องชายฝาแฝดอยู่คนหนึ่ง ซึ่งหนูก็ไม่เคยเห็นเลย เพราะว่างานแต่งงานของเราเขาไม่ได้มาด้วย เราจัดงานแต่งเล็กๆ มีครอบครัวของเราสองคนเท่านั้น และก็ทุกอย่างมันก็โอเคไปหมด พ่อแม่หนูไม่ได้ว่าอะไรค่ะ พวกเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดทำไร่ทำนา แต่บ้านพี่ออฟนั้นอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน แต่เขาทำสวนยางค่ะ เราสองคนมาอยู่ด้วยกันนั้นก็ถือว่าโชคดีมากๆ หนูรู้จักกับพี่ออฟได้ไม่นาน แต่เราสองคนก็แต่งงานกี่อยู่กินกัน มีความสุขกัน จนวันหนึ่ง พี่ออฟออกไปทำงาน และจู่ๆก็กลับมา อ้าวพี่ ทำไมกลับมาไวจังล่ะ เพิ่งออกไปเองไม่ใช่หรอคะ นิด เดี๋ยววันนี้น้องชายของพี่จะมาพักที่นี่นะ อ้าว อั๋นเหรอคะ น้องชายฝาแฝดของพี่ อืม เขาจะมาพักที่นี่ น่าจะถึงค่ำๆหน่อย พี่ก็เลยจะเตรียมของให้เขาหน่อยนะ เผื่อว่าพี่จะกลับดึก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนี้จัดการให้เอง มีอะไรบ้างล่ะคะ พี่จดไว้เลย ขอบใจนะ ไม่ต้องขอบใจอะไรหรอกค่ะ น้องของพี่ก็เหมือนน้องของนิด ถึงแม้เขาจะอายุมากกว่านิดก็ตาม ดิฉันพูดติดตลก ทำให้พี่ออฟหัวเราะตามๆกัน และเขาก็สั่งงานของดิฉันเพื่อให้น้องชาย และเขาก็ออกไปทำงานตามปกติค่ะ เกือบดึกที่อ่านนั้นมาถึงที่บ้าน หน้าตาของเขานี่คล้ายกับพี่ออฟมากๆเลยค่ะ น่าจะมีแค่ส่วนสูงเท่านั้นที่อ่านสูงกว่าพี่ออฟนิดนึง และใบหน้าของเขาก็ดูอ่อนกว่าพี่ออฟอยู่บ้างค่ะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้ทำงานหนักเหมือนพี่ออฟก็ว่าได้ สวัสดีครับพี่สะใภ้ เรียกนิดก็พอค่ะ ยังไงอ่านก็อายุมากกว่านิด ไม่ได้หรอก ถือศักดิ์ยังไงก็ต้องถือศักดิ์อย่างนั้น จะอายุมากกว่ายังไงก็ตาม ยังไงก็เป็นพี่สะใภ้อยู่ดี ว่าแต่ว่าขอเข้าไปด้วยนะครับ ตามสบายเลยค่ะ ห้องของอันห้องนี้นะ ดิฉันเดินไปที่ห้องของเขา ซึ่งเป็นห้องนอนที่จัดเตรียมเอาไว้ โห สีชมพูแปลนเลย นอนไม่ได้หรอกเนี่ย ตายจริง ขอโทษนะอัน นิดลืมคิดเรื่องนี้เลย ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวนิดเปลี่ยนให้ใหม่ ขอบใจนะ อันพูดเพียงเท่านั้น ก็เดินไปที่ในครัว และเขาก็หยิบอะไรเข้าปากนิดหน่อย ก่อนที่จะเดินกลับมาที่ห้องน้ำเพื่ออาบน้ำชำระร่างกาย โดยที่ไม่ได้สนว่าฉันเลยจะอยู่ในห้อง เขายังคงอาบน้ำอยู่แบบนั้น ในขณะที่ฉันยังเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้กับเขาในห้องนอน ห้องน้ำในตัวทำให้ดิฉันรู้สึกประหม่านิดๆ เขาก็อาจคิดว่าฉันเป็นภรรยาของพี่ชายเขามั้ง และคงนับถือพี่ฉันเหมือนพี่สาว ทำให้ทุกอย่างมันก็เลยดูง่ายดายไปหมด อันอาบน้ำเสร็จออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียวเท่านั้น ทำให้ซิกแพคของเขาประจันหน้ากับใบหน้าของฉันเต็มแรง ตอนนี้สายตาของดิฉันแทบจะรีบหลับลง เพราะรู้สึกตื่นเต้นมากๆ โอ๊ย ขอโทษครับ ผมลืมตัว ไม่เป็นไรจ้ะอัน เดี๋ยวนิดออกไปก่อนนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปลี่ยนในห้องน้ำก็ได้ เขารีบบอกกล่าวก่อนที่จะรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ ทำให้ดิฉันดูตลกมากๆ ที่เขาทำตัวเหมือนเด็กแบบนี้ ทั้งๆที่อายุสามสิบต้นๆแล้ว ในระหว่างที่ฉันรีบจัดห้อง และก็รีบออกมา เพราะจู่ๆหัวใจมันก็เต้นแรง ทำไมเรารู้สึกแบบนี้เนี่ย ทำไมนะ ดิฉันเฝ้าแต่ถามตัวเองว่าตั้งแต่อันเข้ามา ทุกอย่างในหัวใจของดิฉัน มันก็เต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว หลังจากที่เราสองคนนั่งทานข้าวด้วยกัน เมื่อทุกอย่างโอเคแล้ว ดิฉันได้เห็นใบหน้าของเขาชัดๆก็วันนี้แหละค่ะ ในวันที่เรานั่งทานข้าวอยู่ตรงข้ามกัน นิดครับ ว่ายังไงจ้าอั๋น แล้วพี่ออฟจะกลับมาตอนไหนเหรอ ผมโทรไปก็ไม่รับ อ๋อ น่าจะดึกหน่อยนะ อั๋นไม่ต้องรอหรอก เพราะว่าเขากลับดึกทุกวันนะ ว่า แย่จัง แต่งงานแล้วยังกลับดึกแบบนี้ทุกวันเหรอ ไม่ได้เรื่องเลยนี่ เดี๋ยวออฟกลับมาต้องจัดการแล้ว ดิฉันก็เอาแต่ยิ้มค่ะ ทำให้อั๋นก็ยิ้มตาม เราสองคนส่งยิ้มให้แก่กันและกัน ทำให้ตอนนี้ทุกอย่างในบ้านมันกลายเป็นสีชมพูหวานแหววไปหมดเลย เมื่อเราสองคนทานข้าวกันอิ่มแล้ว ดิฉันก็เก็บของเพื่อที่จะไปล้างจานให้เรียบร้อย และก็มีอั๋นเดินเข้าไปช่วย ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวนี้ทำเองนะ ได้ไงล่ะ ทานด้วยกันก็ต้องช่วยกันสิ เดี๋ยวอั๋นเก็บตรงนี้นะ เขาเข้าไปเก็บของที่วางกระจัดกระจาย ในขณะที่ฉันก็ล้างจานอยู่แบบนั้น ตั้งแต่ดิฉันอยู่กับพี่ออฟมา เราสองคนไม่เคยอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้เลย เพราะพี่ออฟจะเอาแต่ทำงาน แล้วก็มุ่งมั่นอยู่กับงานเท่านั้น แต่มันก็คือสิ่งที่ดิฉันเลือก เพราะเขาเป็นหัวหน้างาน มีหน้าที่จัดแจงลูกน้องทุกอย่างจนหมด หลังจากที่นิดกับอั๋นเก็บข้าวของในครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสองคนก็ออกมานั่งทานน้ำอัดลมด้วยกัน ฮ่าชื่นใจจัง ทำงานบ้านแค่นี้ก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะ คราวหลังอั๋นจะช่วยนิดเอง ดิฉันหันไปมองอั๋นค่ะ เพราะไม่คิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ มันคือสิ่งที่บรรเทาหัวใจของดิฉันจริงๆเลย ทำไมล่ะนิด มองหน้าอั๋นทำไม เปล่าหรอกเปล่า ขอโทษนะที่มองหน้า หยอกเล่นนะ ทำไมต้องตกใจด้วย เปล่าหรอก คือนิดไม่คิดว่าอั๋นจะพูดแบบนี้ พูดยังไงเหรอ ก็หมายถึง จะช่วยนิดทำงานบ้านนะ คือนิดไม่เห็นว่าผู้ชายทุกคนจะมาสนใจเรื่องงานบ้าน แล้ว เอออั๋น อั๋นมีแฟนหรือยัง ทำไมดิฉันต้องถามแบบนี้ออกไปด้วยคะ ทั้งๆที่ไม่ควรถามเลย มันจะดูเหมือนว่าเราอยากรู้เรื่องส่วนตัวเขาหรือเปล่า ก็เคยมีนะ แต่เลิกกันแล้ว ไปกันไม่รอดนะ ไม่เข้ากัน ไม่เข้าท่าด้วย อ๋อ งั้นก็รีบหามาไวๆนะ ไม่รีบหรอก สมัยนี้ไม่มีแฟนก็ไม่เห็นแปลก นิดว่าไหม ก็จริงอะ สมัยนี้ ใครๆไม่มีแฟนก็ไม่เห็นแปลก นิดเองก็ไม่รู้คิดถูกคิดผิดที่แต่งงานไว ดิฉันพูดอะไรออกไปคะเนี่ย ยิ่งพูดก็ดูเหมือนว่าตัวเองตัดสินใจผิดที่แต่งงานกับพี่ชายเขา และนั่นมันคือพี่ชายของเขานะคะ อันก็ว่านะ อันว่านิดแต่งงานไวเกินไป พูดแล้วก็เสียดาย เขาเอ่ยออกมาแบบนี้ ทำให้ฉันรู้สึกตะหงิดตะหงิดใจเลย นี่เราสองคนกำลังสปาร์กกันอยู่หรือเปล่า ดิฉันมองหน้าเขาอยู่แบบนี้ ทำให้เขาเองก็จ้องหน้ากัน และเราสองคนก็เริ่มสปาร์กด้วยกันจริงๆค่ะ ความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลยเหรอเนี่ย และตอนนี้ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของเรา มันก็จบลงที่เตียงนอนของเขา และดิฉันก็รีบกลับขึ้นมาบนห้อง เพื่อไม่อยากให้พี่ออฟจับได้ ดิฉันรู้สึกนอนไม่หลับค่ะ พลิกตัวไปมาในขณะที่พี่ออฟกลับมาแล้ว และหลับไปด้วยค่ะ ดิฉันกลัวว่าพี่ออฟจะจับได้เรื่องระหว่างเราสองคน เพราะอันก็เป็นน้องชายของเขา ดิฉันหลงเสน่ห์อันตอนไหนกันเนี่ย ใบหน้าของเขา หรือว่าการกระทำและความคิดของเขา แต่ที่ดิฉันรู้สึกรักมากที่สุด นั่นก็คือท่าทีแสดงออกในความสัมพันธ์ของเราสองคนที่ทำให้ดิฉันรู้สึกติดอกติดใจ เรื่องคืนนั้นมันยังตาตึงในหัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยน และมันก็ยังทำให้เรารู้สึกได้รับความซาบซ่าน และความตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นเราสองคนก็อยู่ในสถานะนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนที่ไม่รู้เรื่องจะรู้สึกยังไงเลย ถึงจะรู้สึกผิด แต่ดิฉันก็ไม่เคยห้ามตัวเองเลยค่ะ ยอมรับตรงนี้เลยว่าทำผิดมากๆ ดิฉันสมควรที่จะบอกความจริงกับพี่ออฟ แล้วหายจากบ้านหลังนี้ไปสักที เพราะสิ่งที่ดิฉันทำมันน่า น่าจะไม่ให้อภัยเลยค่ะ นิด เป็นอะไรหรือเปล่า พี่ออฟ ดิฉันสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อสามีเข้ามาทัก คือ เปล่าค่ะ ช่วงนี้พี่เห็นนิดนอนไม่ค่อยหลับนะ พลิกตัวไปมาบ่อยเลย ไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าเครียดอะไร พี่ออฟรู้เหรอคะ พี่รู้ แล้วเป็นอะไรล่ะ บอกพี่ได้ไหม คือ พี่ออฟคะ ร้องไห้ทำไม ดิฉันปล่อยโฮออกมา เพราะไม่สามารถกั้นเอาไว้ได้ และดิฉันก็โผล่เข้ากอดพี่ออฟในทันที และเล่าความจริงทุกอย่างให้พี่เขาฟัง ความรู้สึกของฉันตอนนี้มันแตกสลายไปหมด พี่ออฟบอกว่าเขารับได้ และถ้าฉันปรับตัวเองและกลับตัวกลับใจ แต่ดิฉันไม่หยุกอยากอยู่ในสถานะนี้อีกต่อไปแล้วค่ะ ดิฉันขอเลิกกับเขาและเดินออกมาจากชีวิตของเขา ทั้งพี่และก็น้อง ถึงแม่อ่านจะออกตามหาฉันยังไง แต่ฉันก็ไม่มีทางกลับไปเป็นแบบนั้นได้อีก เพราะดิฉันคิดว่าดิฉันไม่สมควรที่จะได้เป็นผู้หญิงของบ้านนั้นอีกต่อไปแล้วค่ะ